คนสร้างกันเพิ่นว่า
อืม
อืม
บ่คิดหลายก็คำหนึ่งสองคำพอ
นี่แหละน้ำใจเพิ่นว่ามีแต่แนวนี้แหละ
อืม ว้ายคันได้กินแล้วมันแซ่บมันก็บ่ได้คำหนึ่งสองคำแหล้ว
เออ
และยังว่าคันว่า
บ่ได้แม่นสิให้กินแนวนั้นทองคำมันน่ะว่ามันบ่แม่น
<chuckles> เห็นบ่เห็นเจ้าของบ่ อืม <chuckles>
<laughs> บ่ให้มื้อแล้วเนาะ
นั่งเว้าอยู่อ้อมๆอืม
ฮักแพงก็แพงกินข้าวช่างไปได้ก็กินข้าวนี่บ่น่ะให้มื้อท้องเป่า
อืม โดนๆได้มาเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ
จักยามใดสิโง่มาอีก
จักแล้ว
อืม
จักก็มาบ้านนาบ่เห็นแม่ก็มี
แหน่สิว่าไปแนวนั้น <chuckles> อยู่ดีมีแรงแข็งแรงไปตลอด
<laughs> แฮ่
อืม
ในใจก็บ่แล้วบ่อยากไปแล้วเนาะว่าจะ
อืม สิมาให้ได้คุปีสิมาให้ได้คุปี อืม
<laughs> อ่ะผูกในผ้าขาว
อ่า
ผูกและให้หักให้แพงกันลงเอาหายกว่านี้
เอา เอายักข้างพี่เนาะ
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาทำพระเจ้ามาเขาหักษาอาเยอะ
อืม สาธุ อืม
ฟัน อายุดีไม่แห้งความเจ็บจะได้ความขายยามีเพิ่นข้างเจ็บข้างขายให้เจ้าข้างห่างข้างนี่เด้อลูกเด้อแต่นี้ต่อไป ให้จะไม่ใช่กาคือคำอยู่ในแท้งมานุชียาจุเสาให้งามเรื่อยอยู่สุงามเงินคำแก้วให้ลูกลางเทมาเด้อลูกเด้ออย่าได้มีการโบกขาดกระเป๋าพ่อหน่อย
สา ธุสาธุสาธุสาธุ
เออมีแต่ปูอยากให้อยากปั้นมันนะ
บรรยากาศตอนเช้าๆครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงกว่าครับ อากาศดีดี บ้านนาดอนบง เมืองสาละวัน แขวงสาละวัน สปป.ลาว โอ้ย หดฮอดน้ำบักม่วงบ่เดี๋ยวนี้ อืม <laughs> เพิ่น เพิ่นตื่นมากวาดแต่ดึกครับ คุมื้อคุมื้อบ่มีเวียกเฮ็ดเพิ่นว่า อ้ายคำแสง <laughs> บ่มีเวียกเฮ็ดยามเช้า <laughs> มา
กายไปนั่ง
ได้ตื่นมาได้ยินแต่เสียงกวาดกวกกวกอยู่
อืม
อืม ดอกม่วงเพิ่น โอ้ ค้ำ ค้ำไว้ติ
เนาะ
สิเป็นหมากไกบ่ล่ะนี่
อันเช้าว่าสิจับสิมาสิอันนั้นน่ะหัว
ฝนคือบ่ห่ำมัน
แต่ว่าฝนบ่มา
บ่ทันมาเดะเนาะ แต่เขาว่าหลายคนเขาว่าฝนสิแรงเดะเนาะ
อืมแม่นดอกไม้ดกจังซี่
อืม แม่น
ฝนสิแห้งลมสิแห้ง
เออ พอไปทางคำม่วนก็มีแต่คนว่าฝนแรงแท้ๆปีนี้ว่ะ เบิ่งลมเบิ่งอันนี้ว่ะ
สิแม่นความผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เขาว่า พวกคน คนเฒ่าแคมเซบั้งไฟนะเขาสิว่านะ โอ้ ย้านน้ำท่วมเด้อเขาว่าปีนี้เขาว่า
อยากได้นอนได้แหละ
อา
อันผู้เฒ่าว่า
อืม หลายคนเดะ
ได้หยังเลยนะได้หยังเลย
มัน
มันบ่หรือว่าหนู
อืม ว่ามันหนู <laughs> มัน บรรยากาศตอนเช้าๆครับ มื้อเช้าก็นายบ้านประกาศเสียงตามสาย ให้เอาเด็กน้อยไปซักยา ซักยาก็คือฉีดยา ไปทางใด อ๋อ ไปอีกแล้ว เช้าแลงเลย โอ้ ไป ถือว่าได้ออกกำลังกายเช้าแลง <laughs> ย่างไปย่างลงมา อืม ไปเป่าครับ
ไปเผา
เพิ่นอืม อืม
เจ็บมือคน
อืม ฮะ
เจ็บแค้นมือนี่มันคน
อ๋อ เจ็บแขน ไปเป่า เป่าคุมื้อ
เป่าคู่มือเช้าแรง
เช้าแลง
เออ
จักมื้อสิ สิเซาเป่าบัดนี้
มันเช่าเจ็บก็เช่า
โอ้ มันก็เป็นเดือนพู้นติซั้น คันแม่นมันเซาเป็นเดือ่น
มันบ ได้คอยเป่านี่ห้าก็ได้อาทิตย์หนึง
อา อืม
ก็มันก็ไข้เลยเด้ยางได้บ่ใช่ลุกสิได้
ก็ไคขึ้น แม่นบ่
บ่ได้ได้
<laughs> เซาไวไวเซาไวไว อือจั่งบ่ได้ย่างดุจั่งได้ไปเฮ็ดเวียกง่ายง่าย
<laughs> นี่แหละเออ มันเจ็บก็เจ็บนี้นี้นี้
อืม อืม
อืมบ่มือคน
เจ็บแขน
เออโรคกระเช้า
อืม เป็นหยังมันคือ
สบายดีเมื่อแต่ละคนละคนลูกหลานแต่แต่ละบ้านแต่ละเมือง
อืม
เออ
อืม เฒ่าแม่คำแสงครับ อือ
ให้ให้ผู้ค้านี่เช่าไว้ไว้ <laughs> เออ
อืม สาธุ เซาไวไว <laughs> อืม ไปไปค่อยไปค่อยมา
นี่ละพอสวี
หือ
พอสวี
อ๋ออืมๆๆๆๆ
เออ ล้านลูกอาย
อืม อืม ไปแล้ว เดอะเดิงไปจนเช้าจนแลง ไปเป่า ก็เป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อของอ่าผู้คนครับบ่ว่าแต่สมัยก่อนสมัยเก่าสมัยเดี๋ยวนี้ก็มีความเชื่อกันหมดล่ะครับ เชื่อกันไปตามพื้นตามเพตามประเพณีตามวัฒนธรรม ตาม ภูมิภาคไป เดี๋ยวผมก็พาไปเบิ่งหมูครับตอนมื้อเช้าหมูน้อยอูดๆๆๆๆ อูดๆอูดๆบรรยากาศตอนเช้าๆบรรยากาศดีดีครับมื้อเช้าผมออกมาผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เต็มว่ะ ตอนนี้ขังไว้มันดื้อบ่ขังไว้โอ้ทั้งทั้งในบ่ได้มัด ทั้งนอกมัด ก็อยู่เด้อครับก็นอนมองแม่งเฮ้ยหมูน้อยอ้วนดีแท้น่ารักแท้อืม ไปครับสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินทางเข้าสู่อ่าเมืองสาละวันแขวงสาละวันสปป.ลาวครับเข้าตอนที่โตเมืองครับเข้าในโตเมือง สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวก็ถ้าติดตามชมการเดินทางครับก็จะพยายามถ่ายทอดเรื่องราวการเดินทางให้ดีที่สุดครับให้ทุกคนได้เบิ่งให้ทุกคนได้เห็นครับเป็นบรรยากาศเป็นวิถีการเดินทางครับ โอ้ทางหน้าเพิ่นก็ดังไฟตัวนั้นผิงไฟครับ ผิงไฟอากาศจะค่อนข้างจะ เย็นครับเย็นที่จริงก็บ่ได้เย็นแรงนะครับก็พอดีอากาศค่อนข้างจะดีครับ ก็จะมีภูผาอยู่หลังหมู่บ้านเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นภูผาไปจั่งซี้นะครับทางพู้นก็ทางหลังทางเรานี่ก็จะเป็นเซโดนครับเป็นเซโดน เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมเก็บเครื่องเก็บของอาบน้ำอาบในครับผมจั่งออกเดินทาง บ่กินก็ให้กินบัดนี้เอ้า
อืม มากินนะเนาะ
บ่กินแม่สิเครียดแล้ววะ
อืม
กินมันอิ่มเด้อกองทัพ
แม่ยังเฮ็ดให้กินได้อยู่แล้ววะ
กองทัพเดินโดยท้องคือเพิ่นว่า
อืม
เมื่อแต่ว่า
หือ
ลูกหลานมายาม
เออ
เขาก็บ่ได้กินเมื่อท้องเป่า
อืม
แล้วก็พูดง่าย ยังเฮ็ดให้กินได้อยู่ทำในเฮือนน่ะ
อืม
ไอ้ผุดกินปลามาปีกินข้าวคือเพิ่นว่า
อืมหักแพงกันลูก เบิ่งกันคำแจ้งนะฮะมัน
อืม
บ่ได้แม่นมันสิรู้จักหนาตะลัง
อืมดีอยู่รู้จักอยู่
ไม่ใช่แนวนั้น
ใจดีอยู่ครับแก บ่ดื้อ จักความอยู่
จักแล้วมันไปมันเคยไป บอกอยู่บ้านยามใด ไปทางใดก็มีหักมีแพงก็ดีแต่ว่าลูก
อืม อืม
อืม
ว่าให้เพิ่นไปเล่นนำแหน่อยู่สกลนคร บ่ทันไปอยู่
บ่
อยู่ จังหวัดสกลนคร
แม่น
เออ
สกลนคร
ที่ที่ไปอยู่ เฮิงไปได้เพิ่นสิไป
หือจังหวะเพิ่นสิไปยามใดบุ
มันขึ้นกับภาคอีสานอยู่บ่
อืมก็ภาคอีสานครับต่อมุก
ภาคอีสานเนาะ
ต่อมุกดาหารนี่นะต่อสกต่อนครพนมมุกดาหารนี่นะ
ฮะ
เออ
ติดกันนี่นะ
บ่
นครพนมเออ
อืม
แล้วไปมาก็ค่อยไปแต่ทางพี่
อืม
ไปแต่
เจ้า
อำนาจเจริญ
ออกอำนาจบ่
แม่นเขาทางไอ้ที่
อุบล เขมราฐนาแซง
เขมราฐแม่น อำนาจเจริญแล้วก็ไปอิหยัง
อืม
โคราชอุบลอิหยังจังซี่นี่นะ
อืม
เส้นทางตัวนี้บ่ได้ไปทาง
จะจะออกด่านพี่เนาะว่าปากแซงเนาะ
บ่ทันได้ไปทางมุกดาหารจักเทื่อ
อืม
สามสี่ห้าเทื่อแล้วไปกรุงเทพเนี่ย
อืม
ไปเล่นไป
ไปหาเกิดพยาธิละมา
เออ
อืม
เป็นน้ำพยาธิ
อันนี้ก็ไป บาง สามสี่เดือนล่างนี่ก็ไปอยู่สองเดือน สองเดือนสามเดือน บ่สบายมาก
อืม
ทั้งบ้านก็เฮ็ดนาเฮ็ดนี่คือกันบ่
เฮ็ดคือกัน แต่ว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดดอกให้คนอื่นเฮ็ด
เออ เออเออเออ
แบ่งข้าวมากินเอานะ
เออ
ให้เขาเฮ็ด กินบ่ยัง
กินโลด
พอแล้ว เนื้ออิหยัง
หืม
หมูบ่ อ้าว
ห
งัวบ่
มู
หมู
เนื้อหมู
อืม อืม เฮ็ดกองไว้ มาเฮือนมาซานบ่ได้อิ่มท้องบ่ให้มื้อ
บ่แล้วลูกบ่แม่นบ่แม่นแนวแนวนั้น
ต้องกินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะ
คือคนสร้าง คือคนสร้างกันเพิ่นว่า
เออ
อืม
อืม
บ่คิดหลายก็คำหนึ่งสองคำพอ
นี่แหละน้ำใจเพิ่นว่า
อืม
เป็น
มีแต่แนวนี้แหละ
ฮ้วยคันได้กินแล้วมันแซ่บมันก็บ่ได้คำหนึ่งสองคำแหล้ว
เออและยังว่าคันว่า
เออ บ่ได้แม่นสิให้กินแนวนั้นทองคำมันน่ะคือว่าบ่แม่น
ต้องกิน
ต้องกินให้อิ่มพุ่น
อิ่มแล้ว
อ่ะผูกในผ้าขาว
อ่ะ
ผูกและให้หักให้แพงกันลงเอาหายกว่านี้
เนาะ อ่าแล้วข้างพี่เนาะ
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาทำพระเจ้ามาเขาหักษาอาเยอะ
อืม สาธุ อืม
ฟัน อายุดีไม่แห้งความเจ็บจะได้ความขายอย่ามีเพื่อนข้างเจ็บข้างขายให้เจ้าข้างห่างข้างนี่เด้อลูกเด้อแต่นี้ต่อไป ให้จะไม่ใช่กาคือคำอยู่ในแท้งมานู่ชี้ยาจุเสาให้งามเรื่อยอยู่สุงามเงินคำแก้วให้ลูกลางเทมาเด้อลูกเด้ออย่าได้มีการโบกขาดกระเป๋าพ่อหน่อย
สา ธุสาธุสาธุสาธุ
เออมีแต่ผู้อยากให้อยากปั้นมันเยอะ มาเนี่ยเออสุขกายสุขใจเออ
คือกันเด้อบัดนี้สุขกายสุขใจ
อืม
อืม อิ่มเลยอิ่มทั้งเข่าอิ่มทั้งอกอิ่มทั้งใจ
เออ
อืม อืม
คือหอดแม่แน่ไปฮะ
คือฮอดไปหม้องใดก็คือฮอดเบิดคุคนนั่นล่ะ
เออ เออ คือว่าเอ้ยแม่อยู่งอกชะง่อย
อืม
คันว่าคำแช่งนี่ก็ยั่งแต่เพิ่นอันนั้นก็โชว์อยู่
เออ
อืม
ถ้าได้มาทางนี้โทรหาคำแสงดอกว่าเฒ่าแม่อยู่ไสจั่งใด นี่เอานี่เอาเอาไว้ซื้อขนมให้หลาน
บ่ให้ดอกลูกบ่ให้บ่มีบ่ต้องให้บ่เอา
บ่ ให้เลย เอาคือเก่า
อย่าชูเว้ายาว
บ่
บ่แม่นสิเว้าแนวนั้น
เอาคือเก่านี่มาซื้อขนมให้หลานอืม้
โอ ยโพ
บ่ซื้อขนมให้หลานก็ไว้ใช้ไว้กินเจ้าของ
สิเดินทางต่อไปก็ยังให้อีกนะ
อืม บ่เป็นหยัง ได้อยู่
สา
อืม
ธุ
ดีมีแรง
เที่ยวทางก็มีแต่ผู้เอิ้นใช่ปากน้ำ เจ้าเจ้าแลนมาหาปากน้ำพญาพญาแลนมาใส่ลูกเด้อมีแต่ผู้อยากให้อยากปั้นโปรดอย่ามาผ่านม่านอย่ามาต่อกายสุขกายสุขใจ
ครับ อืมแม่นอหลี สาธุ
อืม
ไปอยู่ดีมีแรง
เออสาธุ
ไว้ซื้อขนมให้หลาน
แม่บ่อยากให้เอาไปถือไปถือน้ำในกินน้ำทาง
เฮ้ยพอได้กินอยู่
อืม
และนำผู้นั้นผู้นี้เขาก็สิให้กินติคันบ่มีเงินก็ได้
กินโลดกินให้อิ่ม
อิ่มแล้วได ข้าวเหนียวจนสวดพี่
อืม
กินจนเบิด
เพิ่นมาขาว่านนี่มาน้อยเดียวแม่ก็ลุกมาเมื่อเช้าก็มาอีก
อืม
วงขึ้นในเพิ่นมาเอาถ้วยหนึ่งว่ะพวกอันนั้นลุกมาสิเมื่อห้อยมันสิเป็นบ่รู้สิเมื่อแนวนั้นบ่บ่ให้เมื่อได้
อืม อืม
ไปตักมาใช้เอง <laughs> ยังไปพ่อมอกพ่อใจ บักอันนี้อาม่าสิผูกให้เอาหายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขามาเยอะควันกระจาย เออ โชคให้อยู่น้ำกันเอื้อเอื้อน้องน้องวัดผู้ผู้ทุกคน ให้อยู่ดีไปแห้งให้ได้เมียผู้หูให้ได้ชูผู้โกเด้อลูกเด้อให้มีแต่ความสุขกายสบายใจมัน
อืม
มันเด้ออ่ะ
ถูกไป ไปสิได้เดินทางได้บาดนี้
เออไปเออ
เมื่อได้บาดนี้ อยู่ดีมีแห้งคือกัน
อืม
อืม เดี๋ยวว่าสะใจ ยิ้มแล้วไปกอดจะบาดนี่
เออลูกเออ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 อยู่ดีมีแห้งเลยลูกเออเออเออ
ไปดีมีแห้ง อืมเดี๋ยวสิมาเล่นมาเยี่ยมมายามใหม่ อืม
อืม
แขนก็เศร้าไว้ไว้
อืม
ย่างไปเป่ากับเบิ้งนั่นล่ะอันลุมเริ่มตกลุมมันล่มนักก็เก่าอีก
สาธุ นักแล้วของมันยังเจ็บอยู่นี้
อืม
เจ็บอ่อนแอ
อืม เจ็บแอวพร้อมเจ็บแขนพร้อม
อืม แล้วมันเคยเจ็บแล้วแม่ลมอยู่เช่
อืม อืม
ลมจนว่าบักอันนี้ไปหาน้ำบ่เห็นได้บ่ฮู้เมื่อที
บ่โอ้แสดงว่า ล้มจนบ่ได้ไปนำหาพู้นน่ะ
บ่ฮู้เมื่ออืม
นอกผืนนะก็สิว่า
โอ
อื้ม
ต้องลม
คันว่าลงน้ำแม่นตายเลยนะ
ลมหัวไม้
บ่
ในหัวบ่ลงน้ำหัวยังกอยอยู่เทิง
อ๋อ ยังกายอยู่เทิงอยู่
เฮ็ดชั่ว
ไปซะ ออกทางใดบัดนี้ เลี้ยวซ้ายบ่ ขับรถเลาะบ้านครับเมื่อกี้ก็กินข้าวกินน้ำครับเฒ่าแม่เพิ่นเอิ้นกินข้าวไปทางใดล่ะไสเอ่ยโอ้นี่ทางนี้เลยบ่
ตามทาง
โอ้ตามทางนี้เลย บ่กินก็บ่ได้ครับบ่อิ่มท้องเพิ่นก็บ่สบายใจเพิ่นว่า บ่ได้กินข้าวแม่สิเครียดเด้เพิ่นว่า ก็เลยต้องได้กินให้เพิ่น ผู้เฒ่าครับเป็นฮีตเป็นคองประเพณีผูกคอต่อแขนอีก อู้เขาหินมาห้องพุ่นเนาะเฮ็ดเรือนเนาะ กันปลวกนะครับ สังเกตจะบ่ว่าเหล้าบ่ว่าเรือนก็จะห้องหินหมดเลยเฮ็ดเสาปูน มันพอมานั่งเล่นเนาะยามมื้อแลงเนาะ มันใกล้บ้านพร้อมนะ เซโดนครับ บ้านนาดอนบง เมืองสาละวันแขวงสาละวันสปป.ลาวครับ บรรยากาศโคตรดี
บรรยากาศดีนะตอนแรก
อืมดีแฮง ช่วงนี้แหล้วกำลังพอดีเฮาว่ามันบ่ร้อนแรงเฮาว่า หน้าฝนนี่คือสิบ่อึดอันแนวกินเนาะ แถวนี้ กุ้งหอยปูปลา เบิ่งครับน้ำไหลลอดใต้สะพานโอ้สุดยอดเลยดี อึ๊บ เอ๊ะโอ้ย
อ่าสีแรงๆถือเบียร์ลงมานั่ง
เนาะ คักอยู่เด้อเนาะนั่งแบบโอ้ยชิลนะ ได้การขนาดว่า อาบน้ำแล้วก็ขึ้นเมือเนาะ ยอดบรรยากาศเลยครับ ออกมาจากบ้านหน้าดอนบงเรียบร้อยครับบ้านคำแสงครับ คำแสงกับน้องรัฐก็ต้อนรับดีดีครับโคตรดีเลยครับแล้วก็ แม่คำแสงก่อนที่จะออกมาก็ให้กินข้าวกินน้ำบ่กินบ่ได้เด้อแม่เครียดเด้อนะ <laughs> ผูกคอต่อแขนอีกครับก็เป็นประเพณีเป็นบรรยากาศความอบอุ่นครับที่อ่าพี่น้องทางสปป.ลาวมอบให้ครับก็แบบ แบบประทับใจครับประทับใจประทับใจอย่างที่บอกบ่ถูกเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าประทับใจ สำหรับตอนนี้ผมก็เลี้ยวเข้ามา อ่ามาเบิ่งวัดครับ เป็นป้ายวัดเลยเลี้ยวเข้ามาเบิ่งอุ๊ย พ้อสาวน้อย ปล่อยเข้าไป ให้เขาไปทางดีๆดีกว่า วัดบ้านนาดอกแก้วหรือวัดบ้าน นาสิแม่น อ่าอีหลี สามญาติดอกแก้ว บ้านนาดอกแก้วครับ โอ้ ผมเห็นอันหนึ่งนะครับ ผมบ่มั่นใจว่าคือหยังคือธาตุบ่ เป็นสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้ บ้านนาดอกแก้ว เรือนครัว มันเป็นเรือนสมัยใหม่เบิดแล้วครับ ยกพื้นสูง อืมบ่มั่นใจเดี๋ยวๆซ้ายมือเด้อครับซ้ายมือ มันจะคือธาตุนี่ล่ะ น่าจะแม่นธาตุบ่หรือ โอ้ธาตุอีหลี ธาตุใหญ่ครับเนี่ย อืมน่าจะเป็น น่าจะเป็นของมีเจ้าของครับ น่าจะเป็นของมีเจ้าของ เพราะว่าถ้าเป็นของส่วนรวมเพิ่นน่าจะอ้อมไว้ครับ เออ อ้าย อัน อันนี้เป็นอิหยังเป็นธาตุบ่หรือเป็นหยัง
แม่น
ธาตุเขามีเจ้าของบ่หรือแนวใด
นี่
อ๋อว่าแต่เป็นของส่วนรวม บ่แม่นบ่
ของอันนั้น ลูกเราอยู่เมกา
โอ้ ลูกเลาอยู่อเมริกามาเฮ็ดไว้
แม่น
โอ้ของพ่อของแม่เขา
แม่ เขาไปเขา
อืม
มีมีลูกอยู่หันมีมีแม่มีเขา
โอ๋อ มีแม่มีแม่เฒ่าเขาเขาเฮ็ดไว้ว่าซั่นเถาะ อันนี้ก็เป็นที่ดินเขา อันนี้ก็เรือนเขาบ่ โอ้ว่าอยู่คือเรือนใหญ่ เขาบ่ได้มาอยู่เนาะ
บ่บ่บ่แล้ว ผู้เฮ็ดอันเสียเสียโตแล้ว
อืม ฮะ
อันเฮ็ดอันผู้เฮ็ดอันเสียแล้ว
ผู้เฮ็ดก็เสียแล้ว
แม่น
อันลูกเขาหะ
บ่เจ้าของเฮือน
อ๋อเจ้าของเรือน
อยู่อยู่อเมริกา
อยู่อเมริกา
แม่น
อืมข้อยว่าแม่นแต่สถานที่ท่องเที่ยวเขาเลี้ยวมาเห็นแต่ทางใหญ่เขาเลยเลี้ยวเข้ามา <laughs> โอ้เป็นธาตุเพิ่นมีเจ้าของ อืมธาตุบักใหญ่เลย ลูกเพิ่นอยู่อเมริกาว่าซั่น อันนี้ก็แม่นเรือนเพิ่นก็บ่มีคนอยู่ดอกติซั่นนี่
บ่บ่บ่
ไร่นาตะกร้าก็เป็นของผู้ใหม่แล้วบ่ซะ
เป็นของเอื้อยของน้อง
โอ้ของพี่น้องเขาอยู่
แม่น
อืม เฮ็ดแบบใหญ่เลยครับ ว่าแต่แม่นธาตุท่องเที่ยว <laughs> เลี้ยวเข้ามาบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ไปข้อยลบคืนก่อนซั่น <laughs> ได้ลบคืน เฮ็ดแบบใหญ่เลยเหลียวเหลียวมาจากอ่าทางเห็นเลยเด้ครับ ผมก็เลยว่าสิพาทุกคนเข้ามาเบิ่งหั้นนะนึกว่าอยู่ในวัดในหยังจั่งซี้นะ แบบใหญ่เลยครับเป็นเรือนเขาตัวนี้นะ เรือนคนรวยคนมีเงินครับอยู่อเมริกา มันบ่ได้มาอยู่บ้านแล้ว ของเรือนก็เสียแล้วว่าซะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อครับ เดินทางกันต่อไปเรื่อยถ้าเบิ่งครับอ่า การเดินทางของผมครับ เข้าสู่แขวงสาละวันครับเมืองสาละวันแขวงสาละวันสปป.ลาว